เอาละนะ นี่ก็แค่เริ่มต้นการเดินทาง เอาล่ะ ความชิบหายอยู่ไม่ไกล พร้อมรับชมกันได้ 1 2 3
ดูเสื้อผ้าเขาซะก่อนครับ เสื้อผ้าเขาแบรนด์เนมเลยนะ ตั้งแต่หัวยันเท้าครับ
วันนี้ผมมาเดินห้างครับ
เดินห้าง
วันนี้มาเดินห้างครับ
ออกไปเดินห้างใช่ไหมครับ
เดินป่าก็เหมือนเดินห้างครับสำหรับผมอะ
โอ้โห เดี๋ยวผมจะจำคำคุณไว้นะครับ คุณแอนโทนี
ได้ได้เดี๋ยวดูกันตอนจบ
โอเคครับขอดูรองเท้าก่อนครับหัวจะหลดเท้า สุดยอดจริงครับนี่ก็ขึ้นรถไปลงทะเบียนนะครับ สวัสดีครับ
อ้าวลุงหายไปไหนอ่ะ ต่อดิ ถ้าจะมาเที่ยวน้ำตกโกกอีดกเนี่ย ลุงแนะนำให้จองมาก่อนนะ เปิดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ไม่แนะนำให้ walk in มา รอบแรกเวลา 7 โมง รอบสุดท้าย 10 โมง จองได้ที่เพจในรูปเลย ร้านเอ่ย
เป็นไงด่านแรกก็เปียกเลย
เดี๋ยวตอนนี้ก็ รถส่งเราลงมาข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องรอ briefing ก่อน
ลุง ความบันเทิงเริ่มต้นขึ้นแล้วใช่ไหม ใช่แล้วร้านเอ้ย
น้ำเย็นทีเดียวเลย
เย็นไหมครับ
น้ำเย็นเลยครับ
เย็นไหมครับ
จุดแรกเราก็ใส่กันเลย เปียกกันเลย
นี่แค่จุดแรกนะครับ นี่แค่จุดแรกนะ จุดแรกนี่น้ำเย็นมากเลยนะครับ พวกเราครับผม แต่ว่าเจ้าที่ก็บอกว่าให้เดินเกาะแนวเชือกไว้ที่อยู่ด้านข้าง
จุดแรกเราเดินกัน4 กิโลนะครับ
ตอนนี้เราก็เดิน ผ่าน จุดแรกมาแล้วนะครับ ที่ต้องลุยน้ำมานะครับ แล้วก็มี พี่ไกด์นะครับ เขา ปิดด้านหลังให้ ระยะทาง 4 กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่ว่าเราจะพัก กี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงนะครับ
พวกเองสองคนมาเดินป่าเนี่ยพวกเองรู้กันไหมเนี่ย ไอ้คำว่าโกรกอีดกเนี่ยมันหมายถึงอะไร ไอ้คำว่าโกรกเนี่ยมันหมาย ถึงภูเขา ดกเนี่ยมันหมายถึงเยอะ มันก็เลยมีที่มาเป็นคำว่าโกรกอีดก ลุงแล้วมีอะไรอีกป่ะที่ผมต้องรู้ ไอ้น้ำตกโกรกอีดกเนี่ยมันเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในภาคกลางและเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดมีความสูงทั้งหมด350 เมตร
ก็ มาถึงจุดทานน้ำแล้วนะครับ ตรงนี้สวยมากครับ ตรงนี้ อยากหยุดถ่ายรูปจังเลย จุดทานน้ำแล้วนะครับ สวยมากนะครับคุณแอนโทนี
สวยครับ ธรรมชาติมีหลายรูปแบบ
ดูธรรมชาติมีหลายรูปแบบมากครับ ทานน้ำ เดี๋ยวพักก่อนแป๊บนึงนะฮะ
ลุงผมขอเล่าเรื่องราวผมต่อนะครับ เชิญเลย และแล้วความท้าทายมันก็เกิดขึ้นจนได้ รองเท้าเพื่อนร่วมทริปของผมแอนโทนี ดันพังขึ้นมา เอาล่ะความท้าทายก็ได้บังเกิดขึ้น ก็ต้องขอบคุณพี่เสื้อเขียวในรูปนะครับ ที่คอยช่วยพวกเรา ถ้าไม่ได้หนังยาง มัดผมของพี่เขาแอนโทนีคงตายแน่ๆ
ต้องใช้หนังยางรัดนะครับ โอ้โห ไนกี้นะครับ ไปแล้วนะครับ
ไอ้นมไอ้นมเอ็งพร้อมยังอ่ะไปต่อไปต่อ
อันนี้ก็ จะเป็นทางค่อยๆเลียบน้ำตกนะครับ เราก็ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยในการเดิน เอาล่ะ เราถึงจุดที่เราต้องเดินขึ้นกันแล้วนะครับ เดินขึ้นแล้วนะ เริ่มชันละ มันจะ ใช้แน่นะครับวิ ขึ้นไปก่อนเลยครับพี่ ตรงนี้สวยมากเลยฮะ
อะไรที่นี่
เป็นไงล่ะ
ที่ที่เธอกับฉันวันนี้เรานัดกัน
เป็นไงอะมึงอะ เหนื่อยไหมครับ โอ้แอนโทนีเดินห้าง
วันนี้มาเดินห้างครับ
อ๋อไปเดินห้างใช่ไหมครับ
ครับเดินป่าก็เหมือนเดินห้างครับสำหรับผมอะ
โอ้โห
ลุงจะ4 ชั่วโมงแล้วเนี่ยใกล้ถึงหรือยังครับเนี่ย เอ้ยถามใจพวกเองดูสิ ถ้าใจพวกเองพร้อม ก็เตรียม
ชม ดูไฮไลท์ดีๆนะครับ น้ำตกโกอีดกชั้นที่เท่าไหร่ครับ
7ครับ
โอ้โห นี่เราเป็น กลุ่มที่2นะครับที่ขึ้นมาตั้งแต่เวลา8โมงนะครับตอนนี้ก็เวลา11โมงแล้ว สวยมากครับด้านบนนะครับดูบรรยากาศ เขาว่ากันว่านะครับน้ำตกโกกอีดกนะครับเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในจังหวัดของภาคกลางนะครับผมและเป็นน้ำตกที่ unseen ที่สวยที่สุดแล้วเข้ามาจองค่อนข้างยากมากที่สุดนะครับ
แล้ว
รู้สึกแรกเลยที่ขึ้นมาเดินป่าครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยจริงวันนี้เหนื่อยจริงเป็นการเดินครั้งแรกด้วย
เหนื่อย ในชีวิตเลยป่ะ
ในชีวิต
ที่เดิน trekking trail เนี่ย
ใช่ครับเป็นครั้งแรกในชีวิต
อ๋อ แล้วอะไรที่ตัดสินใจที่อยากจะมาครับ
ก็ เราอยู่ในเมืองนะเหนื่อยความวุ่นวาย ออกมาเจอธรรมชาติออกมาพิสูจน์ตัวเองบ้าง วันนี้ก็รู้สึกดีมากครับแล้วก็ธรรมชาติสวยมากครับ
แล้วก็ตอนที่เราเดินจริงๆเราเริ่มตั้งแต่8:10นะ
ใช่ใช่
8:10นะแต่ว่าตอนนี้ก็ 11:10แล้ว ก็ค่อยๆเดินขึ้นมาแล้วเราก็ เป็นกลุ่มที่2นะครับที่เดินมาที่นี่นะครับก็เดี๋ยวเดินลงก็คาดว่าอีกประมาณสัก3ชั่วโมงน่าจะเสร็จประมาณบ่าย 2นะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกโกกอีดกแล้วอยู่ที่ชั้น7ครับก็ น่าจะนั่งพักอยู่สักพักหนึ่งครับ ก่อนที่จะลงไป ครับ ก็มันมีข้อระมัดระวังนะครับ 2 กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ยเป็น 2 กิโลเมตรที่ค่อนข้างที่จะวัดใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าทางเนี่ยค่อนข้างที่จะชันมากนะครับผมแล้วก็ระมัดระวังนะครับว่าใครเอากล้องถ่ายรูปมานะครับ ก็เวลาเดินที่มีแนวเชือกอยู่ก็หยุดถ่ายก่อนก็ได้เลยครับ หรือว่าใครมีอุปกรณ์ที่อุปกรณ์ safety นะครับ อย่าง GoPro อย่างเงี้ยก็อาจจะมีอุปกรณ์ที่ไว้คล้องคอหรืออะไรเงี้ยก็แนะนำให้เอามานะครับ เพราะว่าเส้นทางมันค่อนข้างจะลื่นนะครับกลัวว่าถ่ายรูปจะลื่นตกหน้าผานะครับ แล้วก็มีคุณบิ๊กมีเรื่องระมัดระวังอะไรอีกไหมครับ เรื่องน้ำเรื่องอะไร
สำหรับที่นี่ก็ถือว่า คนที่มือใหม่ถือว่ามากันได้นะครับไม่ยากมากแล้วก็วิวสวยธรรมชาติ สวยงามแน่นอนครับ
เยี่ยมครับพบกัน EP หน้า EP ต่อไปนะครับผม
แล้วพบกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณครับ